กลางสายฝนในค่ำคืนที่หนาวเหน็บ หญิงมหาเศรษฐีผู้มีทุกอย่างในชีวิตกลับต้องชะงักเมื่อเห็นเด็กหญิงคนหนึ่ง อุ้มทารกอยู่ริมถนนอย่างสิ้นหวัง เธอไม่รู้เลยว่า การตัดสินใจเพียงครั้งนั้นจะเปิดเผยความลับในอดีต ที่เธอเก็บไว้ในหัวใจมาทั้งชีวิต เด็กคู่นั้นคือใคร ทำไมชื่อของเด็กทารก ถึงเหมือนกับลูกสาวที่เธอเสียไป เรื่องราวต่อจากนี้จะเปลี่ยนชีวิตของหญิงมหาเศรษฐีตลอดกาล และทำให้คุณเข้าใจว่าความร่ำรวยที่แท้จริง ไม่ได้มาจากเงินทอง แต่คือสิ่งที่อยู่ลึกในหัวใจของมนุษย์ ฝนโปรยลงมาอย่างไม่หยุดเสียงฟ้าร้องก้องไปทั่วถนนสายเล็กในเมืองใหญ่ รถหรูสีดำจอดอยู่ริมทางหญิงสาวในวัย50 กว่าสวมเสื้อสูทเรียบหรูมองออกไปนอกกระจกด้วยแววตาเศร้า เธอคือคุณพิมพ์มหาเศรษฐีที่ใครๆก็อิจฉาในความสำเร็จและชีวิตอันสมบูรณ์ แต่ภายในใจของเธอกลับว่างเปล่าไม่มีรอยยิ้มที่แท้จริงหลงเหลือ ขณะคนขับรถจอดรอสัญญาณไฟ เธอเห็นเงาร่างเล็กๆข้างทาง เด็กหญิงผมเปียยืนกอดผ้าห่มเก่าๆเอาไว้แน่น ในอ้อมแขนของเธอมีทารกน้อยที่กำลังร้องไห้เบาๆท่ามกลางสายฝน คุณพิมพ์ขมวดคิ้ว เด็กสองคนนี้มาทำอะไรกลางฝนแบบนี้ เสื้อผ้าของเด็กเปียกจนแนบลำตัวมือสั่นเพราะความหนาว แต่ดวงตาเธอยังมองน้องด้วยความรัก คนขับรถหันมาถามคุณผู้หญิงจะให้ช่วยไหมครับ คุณพิมพ์นิ่งไปครู่หนึ่งใจของเธอสั่นเธอรู้สึกบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ จอดตรงนั้นสิเธอสั่งเสียงเบา ฝนตกหนักขึ้นอีกขณะเธอเปิดประตูลงจากรถลมเย็นพัดใส่หน้าเต็มแรง เด็กหญิงรีบหันมามองด้วยสายตาตื่นตกใจ หนูอยู่ตรงนี้ทำไม คุณพิมพ์ถามน้ำเสียงแผ่วแต่หนักแน่น เด็กหญิงก้มหน้าน้ำตาผสมกับน้ำฝน หนูไม่มีบ้านค่ะแม่ไปโรงพยาบาลแล้ว ยังไม่กลับมาเลยหนูไม่รู้จะไปไหน คุณพิมพ์รู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบเธอจำได้ดีว่าวันหนึ่งในอดีตเธอเคยสูญเสียลูกสาวในวัยใกล้เคียงกัน ภาพวันนั้นย้อนกลับมาในหัวความรู้สึกผิดเก่าๆพลันตื่นขึ้น เธอมองเด็กหญิงอีกครั้งมือของเด็กเล็กนั้นยังคงกอดน้องไว้แน่นแม้ร่างจะสั่นเทา หนูชื่ออะไร คุณพิมพ์ถามด้วยเสียงอ่อนโยนกว่าเดิม น้ำเด็กตอบส่วนนี่คือน้องฝนข้าหนูตั้งชื่อน้องตามวันที่เขาเกิด คุณพิมพ์นิ่งน้ำตาคลอเธอหันมองท้องฟ้าที่มืดครึม ฝนเธอพึมพำในใจชื่อที่เหมือนกับลูกสาวของเธอ หัวใจของเธอเริ่มเต้นแรงความรู้สึกบางอย่างกำลังผลักให้เธอทำสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะทำมาก่อน เธอก้าวเข้าไปใกล้เด็กทั้งสองก้มลงคลุมผ้าพันคอของตัวเองให้เด็กหญิง ในวินาทีนั้นเองเด็กน้อยเงยหน้าขึ้นด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นที่สุดที่คุณพิมพ์เคยเห็นในชีวิต หัวใจของเธอเหมือนละลายไปพร้อมกับสายฝน และทันใดนั้นเสียงหนึ่งจากด้านหลังเรียกขึ้นเบาๆ คุณพิมพ์ เด็กคู่นั้น เธอหันไปทันที สิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอชะงักจนยืนนิ่งน้ำตาค่อยๆไหลลงบนแก้มโดยไม่รู้ตัว สิ่งที่คุณพิมพ์เห็นในตอนนั้นทำให้ร่างทั้งร่างของเธอแข็งค้าง ชายวัยกลางคนในชุดเสื้อฝนเดินเข้ามาในสายฝนเขาคือ ลุงสมคนขับรถเก่าของบ้านเธอเมื่อหลายปีก่อน ใบหน้าของลุงเต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่น แต่ดวงตายังเต็มไปด้วยความอ่อนโยนเช่นเดิม คุณพิมพ์ครับเด็กสองคนนั้น ผมรู้จักครับ เสียงของเขาสั่นเล็กน้อยท่ามกลางเสียงฟ้าร้องที่ดังลั่นเหนือศีรษะ รู้จัก คุณพิมพ์ถามด้วยน้ำเสียงที่แฝงความสับสน ลุงสมพยักหน้าแม่ของเด็กคนโตเคยทำงานอยู่ที่บ้านคุณเมื่อหลายปีก่อนจำได้ไหมครับ คุณแป้งแม่บ้านที่ลาออกไปกระทันหัน หัวใจของคุณพิมพ์เหมือนหยุดเต้นไปชั่วขณะ คุณแป้งเธอพึมพำเบาๆ ชื่อที่เธอไม่ได้ยินมานานนับ10 ปีชื่อนั้นมีความหมายลึกซึ้งกว่าที่ใครจะรู้ คุณแป้งคือแม่บ้านคนหนึ่งที่เธอเคยไว้ใจที่สุด แต่วันหนึ่งเธอกลับพบว่าเงินก้อนใหญ่ในตู้เซฟหายไป และในเช้าวันต่อมาคุณแป้งก็หายตัวไปพร้อมกับลูกสาววัย3 ขวบ คุณพิมพ์ในวันนั้นโมโหมากเธอสั่งให้คนตามหาแต่ไม่พบร่องรอยเธอ จึงเก็บความโกรธไว้ในใจพร้อมกับตราหน้าว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นขโมย แต่วันนี้เด็กหญิงที่ยืนอยู่ตรงหน้ามีดวงตา และรอยยิ้มคล้ายคุณแป้งราวกับถอดแบบกันมา ลุงสม หมายความว่าเด็กคนนี้ ลุงสมพยักหน้า ใช่ครับคุณพิมพ์เด็กคนนี้ คือลูกของคุณแป้งเธอชื่อน้ำจริงๆด้วย คุณพิมพ์หันกลับไปมองเด็กหญิงอีกครั้งน้ำในตาของเธอเริ่มเอ่อ เด็กหญิงไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เธอยืนกอดน้องไว้แน่นยกสายตาขึ้นมองหญิงแปลกหน้าผู้มีแววตาเปื้อนน้ำตา แม่ของหนูตอนนี้อยู่ที่ไหน เสียงของคุณพิมพ์เบาแต่สั่น เด็กหญิงหลบตา แม่อยู่โรงพยาบาลข้าหมอบอกว่าแม่ไม่สบายหนูอยากไปหาแม่ แต่ไม่มีเงินรถเมล์ก็ไม่รับหนูเลยเดินมาเรื่อยๆ คำพูดของเด็กหญิงเหมือนคมมีดที่แทงเข้าหัวใจของคุณพิมพ์อย่างจัง หญิงที่เธอเคยกล่าวหาว่าเป็นขโมย ตอนนี้กำลังนอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล และลูกของเธอกำลังยืนอยู่ตรงหน้าในสายฝนโดยไม่มีใครเหลียวแล คุณพิมพ์กัดริมฝีปากแน่นเสียงในหัวเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ หรือเราผิดมาตลอด เธอไม่รอช้ารีบหันไปบอกลุงสม พาเด็กสองคนนี้ขึ้นรถเดี๋ยวนี้เราจะไปโรงพยาบาล เด็กหญิงลังเลแต่เมื่อเห็นรอยยิ้มอ่อนโยนของคุณพิมพ์เธอค่อยๆเดินตามขึ้นรถ ในรถหรูอันอบอุ่นเสียงเครื่องปรับอากาศดังแผ่วๆขณะที่คุณพิมพ์ยื่นผ้าขนหนูให้เด็กหญิง และผ้าห่มเล็กๆให้ทารกในอ้อมแขน ขอบคุณค่ะคุณป้าเด็กหญิงพูดด้วยน้ำเสียงจริงใจคำว่าคุณป้าทำให้หัวใจของคุณพิมพ์อบอุ่นอย่างประหลาดเธอไม่รู้ว่าทำไมเสียงเล็กๆนั้นถึงมีพลังมากขนาดนี้รถแล่นฝ่าฝนไปอย่างช้าๆทุกอย่างเงียบมีเพียงเสียงหายใจของทารกน้อยที่ค่อยๆเบาลงเพราะหลับในอ้อมแขนพี่สาวคุณพิมพ์หันไปมองใจของเธอค่อยๆอ่อนลงทุกนาทีภาพวันเก่าผุดขึ้นมาวันที่ลูกสาวของเธอจากไปเพราะอุบัติเหตุบนถนน วันนั้นก็เป็นวันที่ฝนตกหนักเช่นเดียวกันเธอยังจำเสียงร้องสุดท้ายของลูกได้ชัดเจนแม่อย่าร้องไห้นะประโยคนั้นยังฝังอยู่ในใจเสมอ และตอนนี้เสียงของเด็กหญิงคนนี้ทำให้เธอรู้สึกเหมือนลูกกลับมาอีกครั้งเมื่อถึงโรงพยาบาลเก่าแห่งหนึ่งในชานเมืองเด็กหญิงรีบลงจากรถนำทางไปยังห้องผู้ป่วยรวมกลิ่นยาและความชื้นลอยอ้อยอิ่งในอากาศเสียงเครื่องช่วยหายใจดังเบาๆหญิงสาวร่างผอมบนเตียงมีผ้าคลุมผมสีซีดใบหน้าซูบแต่ยังคงมีรอยยิ้มอ่อนโยนแม่ เด็กหญิงร้องเบาๆและวางน้องลงข้างๆก่อนจะจับมือแม่ไว้แน่น คุณพิมพ์ยืนนิ่งอยู่ที่ปลายเตียงหัวใจเต้นแรงเธอไม่แน่ใจว่าควรพูดอะไร ผู้หญิงบนเตียงลืมตาช้าๆ และเมื่อสายตาของเธอพบกับคุณพิมพ์ทุกอย่างก็เหมือนหยุดนิ่ง คุณพิมพ์ เสียงของเธอแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน คุณพิมพ์รู้ทันทีนี่คือคุณแป้งแน่นอน น้ำตาเริ่มไหลอาบแก้มของหญิงทั้งสองโดยไม่ต้องมีคำพูดใด ฉันคุณพิมพ์เอ่ยเสียงสั่นฉันคิดว่าเธอหนีไปกับเงินของฉัน คุณแป้งส่ายหน้าเบาๆ ฉันไม่ได้หนีค่ะคุณพิมพ์วันนั้น สามีฉันประสบอุบัติเหตุฉันต้องรีบไปต่างจังหวัดไม่มีเวลาบอกใครแล้วหลังจากนั้น ฉันก็ไม่กล้ากลับมาเพราะกลัวคุณจะโกรธ เสียงสะอื้นของเด็กหญิงดังขึ้นเบาๆ แม่ไม่เคยขโมยค่ะคุณป้าแม่แค่จน คุณพิมพ์ทรุดลงนั่งน้ำตาไหลไม่หยุดความรู้สึกผิดถาโถมเข้ามาอย่างรุนแรง หญิงที่เธอเคยเข้าใจผิดต้องใช้ชีวิตยากลำบากมาหลายปี ลูกของเธอต้องยืนอยู่กลางฝนเพราะความเข้าใจผิดของคนมีเงินอย่างเธอ คุณพิมพ์เอื้อมมือไปจับมือของคุณแป้งแป้ง ฉันขอโทษจริงๆ คุณแป้งยิ้มอ่อน ไม่เป็นไรค่ะคุณพิมพ์ฉันดีใจที่คุณยังจำฉันได้ แววตาทั้งคู่เต็มไปด้วยความอบอุ่นปนเศร้าความทรงจำเก่าๆถูกชำระด้วยน้ำตาในค่ำคืนฝนพรำ แต่ก่อนที่ใครจะพูดอะไรต่อเสียงจากเครื่องช่วยหายใจดังเตือนเบาๆ เด็กหญิงตกใจแม่ คุณพิมพ์รีบลุกขึ้นกดกริ่งเรียกพยาบาล พยาบาลเข้ามาอย่างเร่งรีบเสียงหัวใจในจอเริ่มช้าลงทุกที คุณพิมพ์ยืนอยู่ข้างเตียงมือสั่นเทาเธอไม่รู้ว่าชีวิตกำลังจะพรากโอกาสครั้งที่สองจากเธอไปอีกหรือไม่ ในวินาทีนั้นเองคุณแป้งหันมาทางคุณพิมพ์ยกมือขึ้นอย่างอ่อนแรงแล้วพูดเบาๆว่า ถ้าวันหนึ่ง ฉันไม่อยู่แล้ว ช่วยดูแลลูกฉันด้วยนะคะ น้ำตาของคุณพิมพ์ไหลพรากเธอจับมือนั้นไว้แน่นรู้สึกถึงความอุ่นที่ค่อยๆจางหาย เสียงหัวใจในจอเครื่องค่อยๆแผ่วลง เด็กหญิงร้องเรียกแม่ อย่าทิ้งหนูไปนะ คุณพิมพ์ยืนตัวสั่นหัวใจของเธอเหมือนจะแตกสลายอีกครั้ง เธอมองหน้าเด็กหญิงคนนั้นดวงตาที่เต็มไปด้วยความกลัวและความหวัง และในใจของเธอมีบางสิ่งกำลังก่อเกิดขึ้นใหม่ เธอไม่รู้ว่าอีกไม่กี่วินาทีต่อมาชีวิตของทุกคนในห้องนี้จะเปลี่ยนไปตลอดกาล เสียงเครื่องวัดชีพจรดังต่อเนื่องในห้องผู้ป่วยทุกคนในห้องหยุดนิ่งไม่มีใครกล้าขยับ คุณพิมพ์ยืนอยู่ข้างเตียง มือของเธอกำแน่นอยู่บนมือของคุณแป้งที่เริ่มเย็นลงทีละน้อย เด็กหญิงน้ำกอดน้องไว้แน่นดวงตาแดงก่ำจากการร้องให้เธอไม่เข้าใจว่าทำไมแม่ถึงเงียบไปแบบนั้น คุณแป้ง อย่าหลับนะคุณพิมพ์พูดเสียงสั่นพยายามกลั้นน้ำตาไม่ให้ไหลออกมาอีก พยาบาลกำลังพยายามช่วยปั๊มหัวใจเสียงเครื่องมือดังแข่งกับเสียงฝนที่ยังคงตกอยู่ข้างนอกอย่างไม่หยุด1 นาทีผ่านไป 2 นาทีผ่านไป หัวใจของทุกคนในห้องเหมือนหยุดเต้นไปพร้อมกัน แล้วจู่ๆเสียงเครื่องก็กลับมาดังขึ้นอีกครั้ง ชีพจรเริ่มมีจังหวะอ่อนๆพยาบาลถอนหายใจเบาๆ ปลอดภัยแล้วค่ะแต่อาการยังน่าห่วงมาก คุณพิมพ์ทรุดลงนั่งน้ำตาไหลอาบแก้มเธอจับมือคุณแป้งแน่นขึ้นอีกครั้ง ขอบคุณพระเจ้า เธอพึมพำเสียงแผ่ว เด็กหญิงน้ำเงยหน้ามองหญิงมหาเศรษฐี ตรงหน้าอย่างไม่เข้าใจว่าทำไมคนที่เพิ่งรู้จักถึงร้องไห้เพราะแม่ของเธอ คุณพิมพ์หันมามองเด็กหญิงด้วยแววตาเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อน หนู อย่ากลัวนะป้าจะไม่ให้แม่หนูต้องอยู่ลำพังอีกแล้ว เด็กหญิงพยักหน้าช้าๆมือยังไม่ปล่อยจากมือแม่ หลังจากเหตุการณ์นั้นคุณพิมพ์ตัดสินใจจ่ายค่ารักษาทั้งหมดให้กับคุณแป้งเธอไม่สนใจจำนวนเงินแม้แต่น้อยเพราะสำหรับเธอตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องของเงินอีกต่อไป วันถัดมาแสงแดดแรกของเช้าส่องลอดหน้าต่างเข้ามาอย่างอ่อนโยน กลิ่นยาและกลิ่นฝนที่ยังหลงเหลืออยู่ในอากาศทำให้บรรยากาศในห้องสงบอย่างประหลาด คุณพิมพ์ถือถุงอาหารร้อนๆเดินเข้ามาเธอยิ้มเมื่อเห็นเด็กหญิงน้ำกำลังเช็ดตัวให้น้องอย่างเบามือ หนูดูแลน้องเก่งมากเลยนะ คุณพิมพ์พูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่น เด็กหญิงหันมามอง แม่บอกว่าหนูต้องเข้มแข็งค่ะหนูต้องไม่ร้องไห้ต่อหน้าคนที่หนูรักคำพูดนั้นทำให้หัวใจของคุณพิมพ์สั่นเธอนึกถึงคำของลูกสาวในวันสุดท้ายก่อนจากลาอีกครั้ง แม่ต้องยิ้มนะอย่าร้องไห้ต่อหน้าหนู น้ำเสียงในอดีตกับเสียงของเด็กหญิงตรงหน้าเหมือนกันจนแทบแยกไม่ออก คุณพิมพ์นั่งลงข้างเตียงหันไปมองใบหน้าซีดของคุณแป้งที่ยังไม่ฟื้นเต็มที่ น้ำหนูอยากเรียนไหม เด็กหญิงเงยหน้าขึ้นอย่างไม่เชื่อหู อยากค่ะแต่หนูไม่มีเงินหนูต้องขายของกับแม่ คุณพิมพ์ยิ้มจางๆ ต่อไปนี้ป้าจะดูแลให้หนูจะได้เรียนเหมือนเด็กคนอื่นๆ น้ำตาของเด็กหญิงเอ่อขึ้นคุณป้า จะช่วยหนูจริงๆเหรอคะ จริงสิคุณพิมพ์ตอบ เพราะหนูทำให้ป้ารู้ว่าคนที่มีค่ามากกว่าเงินคือคนที่ยังมีหัวใจให้ผู้อื่น เด็กหญิงน้ำโผเข้ากอดคุณพิมพ์แน่น เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่หญิงมหาเศรษฐีรู้สึกถึงความอบอุ่นของชีวิตจริง ไม่ใช่จากห้องหรูหรืออัญมณีราคาแพง แต่จากอ้อมแขนของเด็กที่เปียกฝนคนนั้น เวลาผ่านไปหลายชั่วโมงคุณแป้งเริ่มรู้สึกตัวอีกครั้ง น้ำ น้องฝนอยู่ไหนลูก เสียงอ่อนแรงแต่เต็มไปด้วยความรักนั้นทำให้เด็กหญิงรีบวิ่งเข้าไปกอด แม่หนูอยู่ตรงนี้ค่ะคุณป้ามาช่วยเราด้วยแม่จะไม่ต้องเจ็บอีกแล้วนะ คุณพิมพ์เดินเข้าไปใกล้เต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลาย คุณแป้งพยายามลุกขึ้นแต่ร่างกายยังอ่อนแรงคุณพิมพ์รีบประคองไว้ อย่าฝืนเลยเธอต้องพักก่อน ขอบคุณนะคะคุณพิมพ์ฉันไม่คิดเลยว่าคุณจะยังจำฉันได้ ฉันจำได้และฉันก็เสียใจ เสียใจที่เข้าใจเธอผิด น้ำตาของคุณแป้งรินไหลเธอจับมือของคุณพิมพ์แน่น ฉันไม่เคยโกรธคุณเลยค่ะคุณพิมพ์ฉันรู้ว่าคุณแค่เจ็บปวดจากการสูญเสียลูก ประโยคนั้นทำให้คุณพิมพ์นิ่งไปหัวใจของเธอเหมือนถูกอ่านออกหมดทุกถ้อยคำ เธอสูดหายใจลึกพยายามกลั้นความรู้สึกที่ถาโถมเข้ามาอีกครั้ง เธอรู้เหรอ ฉันรู้ค่ะวันนั้นทั้งบ้านรู้หมดว่าคุณพิมพ์ร้องไห้ทั้งคืนแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปปลอบ เสียงเงียบเข้าปกคลุมอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่คุณพิมพ์จะเอ่ยขึ้นเบาๆ บางที ลูกฉันอาจส่งหนูกับน้องฝนมา เพื่อให้ฉันมีโอกาสแก้ไขอดีต คุณแป้งยิ้มอ่อน บางครั้งพระเจ้าก็ให้บทเรียนในวันที่เราคิดว่าทุกอย่างจบแล้วค่ะ แสงแดดยามสายส่องผ่านม่านหน้าต่างตกลงบนเตียงพอดีทำให้ห้องทั้งห้องสว่างขึ้น เสียงหัวใจของคุณพิมพ์เต้นช้าและมั่นคงเธอรู้แล้วว่าความร่ำรวยที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ในธนาคารหรืออสังหาริมทรัพย์ แต่มันอยู่ในความสามารถที่จะให้อภัย และเริ่มต้นใหม่ด้วยหัวใจที่สะอาด หลายวันต่อมาคุณพิมพ์ไปเยี่ยมพวกเขาทุกวันเธอเริ่มซื้อของใช้เสื้อผ้า และของเล่นเล็กๆสำหรับเด็กทั้งสอง แต่สิ่งที่เธอให้มากกว่าสิ่งของคือเวลา เธออ่านนิทานให้เด็กๆฟังพาไปสวนเล็กๆหลังโรงพยาบาล และหัวเราะอย่างที่เธอไม่เคยหัวเราะมานาน จนวันหนึ่งหมอบอกว่าคุณแป้งอาการทรงตัว และอาจกลับบ้านได้ภายในไม่กี่สัปดาห์ คุณพิมพ์ตัดสินใจบางอย่างในใจ เธอนั่งข้างเตียงคุณแป้งจับมือเบาๆแล้วพูดอย่างจริงใจ เมื่อเธอออกจากโรงพยาบาลฉันอยากให้เธอกลับมาทำงานกับฉันอีกครั้งไม่ใช่ในฐานะแม่บ้าน แต่ในฐานะผู้ดูแลเด็กๆที่ฉันจะรับอุปการะ คุณแป้งชะงักน้ำตาไหลอาบแก้มคุณพิมพ์หมายความว่า ฉันหมายความตามนั้นเธอ และลูกจะมีบ้านมีที่อยู่มีชีวิตที่มั่นคงและฉันจะได้มีโอกาสเป็นแม่อีกครั้ง เด็กหญิงน้ำยืนอยู่ใกล้ๆเธอมองทั้งสองคนด้วยดวงตาใสก่อนจะพูดเบาๆ หนูดีใจค่ะถ้ามีแม่เพิ่มอีกคนหนูจะเรียกคุณป้าว่าแม่พิมพ์ได้ไหมคะคำถามนั้นทำให้คุณพิมพ์น้ำตาไหลอีกครั้งแต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งความสุข เธอก้มลงกอดเด็กหญิงไว้แน่นรู้สึกถึงความอุ่นที่หัวใจไม่เคยสัมผัสมานาน เสียงหัวเราะของเด็กทั้งสองดังสะท้อนอยู่ในห้องผู้ป่วย เสียงฝนภายนอกเริ่มซาลงเหมือนท้องฟ้าเองก็เริ่มยิ้มให้กับพวกเขา ในวันนั้นคุณพิมพ์รู้แน่ชัดว่า แม้เธอจะเคยสูญเสียทุกสิ่งที่มีค่าในชีวิตไป แต่ในสายฝนวันหนึ่ง เธอได้พบครอบครัวใหม่ ที่สร้างขึ้นจากหัวใจไม่ใช่สายเลือด และน่ะคือจุดเริ่มต้นของการเยียวยาทุกบาดแผลในอดีตของหญิงผู้เคยร่ำรวยที่สุด แต่ขาดสิ่งที่มีค่าที่สุดในโลก ความรักที่แท้จริง หลังจากวันนั้นชีวิตของทุกคนเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆแต่ชัดเจน คุณพิมพ์ใช้เวลาแทบทุกวันอยู่กับโรงพยาบาลเธอนำดอกไม้สดมาวางไว้ข้างเตียงคุณแป้งเสมอ กลิ่นหอมของดอกมะลิและเสียงหัวเราะของเด็กๆทำให้ห้องผู้ป่วยแห่งนั้นไม่เหมือนห้องอื่นอีกต่อไป ทุกเช้าเธอจะซื้อขนมปังจากร้านเดิมที่เธอเคยชอบเมื่อสมัยยังสาว และแบ่งให้เด็กหญิงน้ำกับน้องฝน หนูต้องกินให้อิ่มก่อนนะถึงจะดูแลแม่ได้ดี เธอมักพูดเช่นนั้นทุกครั้ง เด็กหญิงน้ำเริ่มเรียกเธอว่าแม่พิมพ์อย่างสนิทใจ และทุกครั้งที่ได้ยินคำนี้หัวใจของคุณพิมพ์จะอุ่นวาบเหมือนมีแสงส่องเข้ามาในส่วนลึกที่สุดของจิตใจ หลายปีที่ผ่านมานับตั้งแต่ลูกสาวแท้ๆจากไปไม่มีเสียงใดทำให้เธอรู้สึกเหมือนเสียงนั้นอีกแล้วบางคืนเมื่อคุณพิมพ์กลับถึงบ้านเธอมักเปิดห้องลูกที่ปิดไว้ตั้งแต่วันนั้นผ้าม่านยังคงเป็นลายดอกไม้สีชมพูโต๊ะหนังสือยังวางตุ๊กตาตัวเดิมที่ลูกสาวเคยกอดไว้ทุกคืนเธอนั่งลงบนเตียงมองรูปถ่ายเก่าๆแล้วพูดเบาๆว่าแม่เจอลูกอีกคนแล้วนะเธอชื่อน้ำเหมือนฝนในวันที่ลูกจากไปเลยน้ำตาไหลออกมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความเสียใจ มันเป็นน้ำตาแห่งการให้อภัยตัวเองเช้าวันถัดมาแสงแดดอ่อนๆสาดลงบนสวนเล็กหน้าบ้านของคุณพิมพ์เธอให้คนจัดเตรียมพื้นที่ใหม่สำหรับสร้างบ้านเล็กหลังหนึ่งใกล้กับคฤหาสน์ของเธอ เธอเรียกลุงสมมาดูแบบบ้าน ฉันอยากให้สร้างบ้านหลังนี้ให้คุณแป้งกับลูกๆอยู่จะได้ใกล้กันลุงสมยิ้มคุณพิมพ์เปลี่ยนไปมากเลยครับบางทีฉันอาจเพิ่งได้เห็นสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ก็ได้เธอตอบพร้อมรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความหมายหลายสัปดาห์ต่อมาคุณแป้งออกจากโรงพยาบาลได้วันนั้นฝนตกพรำๆอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่มีใครกลัวฝนอีกแล้วคุณพิมพ์ถือร่มมารับด้วยตัวเอง เด็กหญิงน้ำวิ่งเข้ามากอดเธอทันที แม่พิมพ์หนูบอกแม่แล้วว่าเราจะกลับบ้านด้วยกันคุณแป้งยิ้มน้ำตาไหลแต่เต็มไปด้วยความสุข ขอบคุณนะคะคุณพิมพ์ฉันไม่รู้จะตอบแทนยังไงไม่ต้องตอบแทนอะไรเลยแค่เธอมีชีวิตอยู่แค่นั้นก็พอแล้วเสียงฝนตกลงบนหลังคารถเป็นจังหวะนุ่มนวลรถเคลื่อนออกจากโรงพยาบาลอย่างช้าๆภาพจากกระจกหลังสะท้อนใบหน้าที่ยิ้มทั้งน้ำตาของทุกคนในรถคันนั้นเมื่อถึงบ้านเด็กๆวิ่งเข้าไปในสวนที่เปียกน้ำฝน เสียงหัวเราะของพวกเธอดังสะท้อนอยู่ทั่วบ้านที่เคยเงียบงันมานานหลายปีคุณพิมพ์ยืนมองจากระเบียงรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงหัวเราะของลูกสาวตัวเองอีกครั้งแม่พิมพ์มาดูสิค่ะ เด็กหญิงน้ำตะโกนจากกลางสนามหญ้าเธอถือกล่องไม้เก่าๆที่ขุดเจอใต้ต้นมะม่วงหลังบ้านคุณพิมพ์เดินลงมาช้าๆเปิดกล่องดูข้างใน ในนั้นมีรูปถ่ายเก่าๆของลูกสาวเธอ และจดหมายที่เธอเคยเขียนถึงตัวเองแต่ไม่เคยส่งเธอหยิบจดหมายนั้นขึ้นมามือสั่นเบาๆถึงแม่ในอนาคตถ้าวันหนึ่งแม่เหงาอย่าปิดหัวใจไว้เลยนะเพราะความรักใหม่อาจกำลังรออยู่ตรงมุมหนึ่งของโลกอย่ากลัวที่จะรักอีกครั้งคุณพิมพ์นิ่งน้ำตาคลอเธอยิ้มทั้งที่เสียงสะอื้นยังสั่นอยู่ในลำคอเด็กหญิงน้ำมองขึ้นมาพร้อมรอยยิ้ม แม่พิมพ์ร้องไห้เหรอคะไม่ใช่จ้าแม่ดีใจต่างหากจากนั้นคุณพิมพ์ก้มลงกอดเด็กหญิงไว้แน่นแล้วกระซิบข้างหูว่าขอบคุณนะที่เข้ามาในชีวิตแม่ในวันที่ฝนตกวันต่อมาเธอพาเด็กทั้งสองไปสมัครเรียนที่โรงเรียนใกล้บ้านครูใหญ่ถามด้วยความสงสัยคุณพิมพ์เป็นญาติของเด็กทั้งสองหรือครับเธอยิ้มตอบไม่ใช่ค่ะแต่ตอนนี้พวกเขาคือครอบครัวของฉันข่าวนี้แพร่ไปในหมู่คนรู้จักของคุณพิมพ์อย่างรวดเร็วหลายคนสงสัยว่าทำไมมหาเศรษฐีหญิงที่มีทุกอย่างในชีวิตถึงยอมเปิดบ้านให้คนยากจนแต่คุณพิมพ์ไม่ตอบคำถามใดๆเธอแค่ยิ้มและพูดกับผู้ช่วยว่า เพราะบางครั้งคนที่เราช่วย ไม่ใช่แค่เขาเท่านั้นที่ได้รับการช่วย แต่เราก็ได้รับการเยียวยาเหมือนกัน เวลาผ่านไปหลายเดือนบ้านหลังใหม่สำหรับคุณแป้งกับลูกๆเสร็จสมบูรณ์ มันเป็นบ้านไม้หลังเล็กอบอุ่น และมีแสงไฟสีส้มอ่อนในตอนกลางคืน เด็กหญิงน้ำเริ่มเรียนเก่งขึ้นทุกวันเธอชอบวาดรูปและวาดภาพคุณพิมพ์ไว้หลายภาพ ภาพหนึ่งเป็นผู้หญิงสองคนยืนอยู่กลางสายฝนคนหนึ่งถือร่มอีกคนอุ้มเด็กไว้ในอ้อมแขน ใต้ภาพมีคำเขียนด้วยลายมือเด็กๆว่า แม่สองคนของหนูพบกันในวันที่ฝนตก เมื่อคุณพิมพ์เห็นภาพนั้นเธอเงียบอยู่นานก่อนจะยิ้มออกมาอย่างอ่อนโยนที่สุดในชีวิต วันหนึ่งตอนเย็นหลังฝนตกเช่นเคยคุณพิมพ์พาเด็กทั้งสองไปเดินเล่นริมทะเล แสงอาทิตย์ยามเย็นทอดยาวบนผิวน้ำ เสียงคลื่นกระทบฝั่งเป็นจังหวะเบาๆ แม่พิมพ์ น้ำพูดพลางจับมือเธอ หนูอยากให้แม่อยู่กับหนูนานๆ แม่ก็อยากอยู่กับหนูนานๆเหมือนกันลูก เด็กหญิงน้ำมองทะเลแล้วพูดต่อแม่บอกว่าถ้าฝนตกแล้วมีคนยื่นร่มให้เรา แปลว่าคนคนนั้นคือพรจากฟ้า คุณพิมพ์หัวเราะทั้งน้ำตา งั้นแม่ก็คงได้รับพรจากฟ้าเหมือนกันเพราะหนูคือคนที่ยื่นร่มให้แม่ในวันที่แม่ไม่มีใคร แสงสุดท้ายของวันศาสตร์กระทบใบหน้าของทั้งคู่เสียงหัวเราะ และคลื่นผสมกันกลายเป็นความเงียบสงบที่งดงาม ขณะนั้นคุณพิมพ์รู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าเธอไม่ใช่หญิงมหาเศรษฐีที่โดดเดี่ยวอีกต่อไป แต่เป็นผู้หญิงธรรมดาที่ได้เรียนรู้ความหมายของชีวิต และการให้อภัย ในค่ำคืนนั้นฝนตกอีกครั้ง แต่แทนที่เธอจะปิดหน้าต่างเธอกลับเปิดมันออกแล้วปล่อยให้สายฝนตกกระทบผิวเบาๆ เธอยืนมองออกไปในความมืดเห็นแสงไฟจากบ้านเล็กๆที่อยู่ถัดไป เสียงหัวเราะของเด็กดังลอดมาเธอยิ้มออกมาอย่างอ่อนโยน ขอบคุณนะ ฝนที่พาเขามาเจอฉันอีกครั้ง เธอพูดกับฟ้าเบาๆก่อนจะปิดตาลงอย่างสงบ ชีวิตที่เคยเต็มไปด้วยความว่างเปล่าบัดนี้ มีความหมายใหม่ที่ไม่มีสิ่งใดมาแทนได้ เพราะในสายฝนวันหนึ่ง เธอได้พบกับปาฏิหาริย์ของหัวใจมนุษย์ สิ่งเดียวที่ทำให้คนรวยที่สุดในโลกกลายเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลกอย่างแท้จริง หลายปีผ่านไปหลังจากวันที่ฝนตกวันนั้น บ้านหลังใหญ่ของคุณพิมพ์ไม่เคยเงียบอีกเลย เสียงหัวเราะของเด็กหญิงน้ำและน้องฝนกลายเป็นดนตรีประจำทุกเช้า สวนดอกไม้ที่เคยถูกปล่อยให้รกร้างตอนนี้มีชีวิตชีวาอีกครั้ง เพราะมีมือเล็กๆมาช่วยรดน้ำพรวนดินและปลูกต้นไม้ใหม่ทุกวัน คุณแป้งฟื้นตัวดีขึ้นเธอกลับมามีแรงทำอาหาร และช่วยคุณพิมพ์ดูแลบ้าน ทุกคนกินข้าวโต๊ะเดียวกันทุกเย็นเหมือนครอบครัวแท้ๆ ไม่มีใครพูดถึงอดีตที่เจ็บปวดอีกเพราะทุกคนรู้ว่าปัจจุบันนั้นงดงามพอแล้ว วันหนึ่งคุณพิมพ์นั่งอยู่บนระเบียงมองดูเด็กทั้งสองวิ่งเล่นท่ามกลางสายฝนที่โปรยลงมาเบาๆ เด็กหญิงน้ำกางร่มใบเล็กแล้วตะโกนแม่พิมพ์ มาฝนตกอีกแล้ว คุณพิมพ์หัวเราะเบาๆลุกขึ้นจากเก้าอี้ไม้เก่าๆเดินลงบันไดช้าๆ เธอก้าวเท้าเปล่าลงบนสนามหญ้าที่เปียกชื้นลมเย็นพัดกลิ่นดินลอยเข้าจมูก น้ำหยดลงบนผมแต่เธอไม่สนใจ เธอเดินเข้าไปกอดเด็กทั้งสองไว้ในอ้อมแขน หนูรู้ไหม ฝนไม่ใช่สิ่งที่ควรกลัวมันคือสิ่งที่ล้างความเศร้าออกจากใจเรา เด็กหญิงน้ำยิ้มเหมือนวันที่แม่พิมพ์เจอหนูใช่ไหมคะ คุณพิมพ์พยักหน้าใช่เจ้าวันนั้นฝนพาเรามาเจอกัน ทั้งสามคนหัวเราะเบาๆขณะสายฝนยังคงตกอยู่ แต่คราวนี้ไม่มีความเหงาไม่มีความเจ็บปวดมีเพียงความอบอุ่นของหัวใจที่พวกเขาแบ่งกัน ในค่ำคืนนั้นหลังจากทุกคนเข้านอน คุณพิมพ์หยิบสมุดบันทึกเล่มหนึ่งออกมาเปิดหน้าสุดท้ายเขียนด้วยลายมือที่มั่นคงว่า ชีวิตสอนฉันว่าความร่ำรวยที่แท้จริง ไม่ใช่บ้านใหญ่หรือทองคำที่สะสม แต่คือหัวใจที่ได้เรียนรู้การให้อภัย และได้รักอีกครั้งโดยไม่กลัวเจ็บปวด เธอวางปากกาลงมองรูปถ่ายบนโต๊ะ ภาพของลูกสาวเก่าคู่กับเด็กหญิงน้ำ และน้องฝนที่ยิ้มอย่างมีความสุข คุณพิมพ์ยิ้มน้ำตาไหลอย่างสงบ แม่มีลูกสามคนแล้วนะ เธอพูดกับภาพเบาๆ และแม่ก็มีความสุขที่สุดในชีวิต เสียงฝนตกกระทบหลังคาอีกครั้ง แต่แทนที่จะฟังด้วยความเหงาเหมือนในอดีต วันนี้เธอฟังด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมด้วยความรัก แสงฟ้าผ่าที่ไกลลิบวาบขึ้นบนท้องฟ้า ตามด้วยเสียงหัวเราะของเด็กๆที่ดังมาจากห้องข้างๆ คุณพิมพ์ปิดสมุดยกมือพนม และกระซิบคำอธิษฐานสุดท้าย ขอบคุณสำหรับสายฝนวันนั้น เธอล้มตัวลงบนเตียงหลับไปด้วยรอยยิ้ม และในความเงียบของค่ำคืนนั้น มีเพียงเสียงสายฝนที่ยังคงโปรยปราย ราวกับจะบอกโลกใบนี้ว่า บางครั้ง ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต อาจเริ่มต้นจากน้ำฝนเพียงหยดเดียว เมฆฝนหัวใจส่องประกาย